Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือน วัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
วันนี้ทางบ้านดูบอลเราจะมีกิจกรรมดีๆให้กับเหล่าแฟนบอลร่วมเล่นกัน อย่าลืมติดตามได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สวัสดีแฟนๆบ้านดูบอลทั้งหลาย พบกันอีกแล้วเช่นเคยกับวันพฤหัสบดี วันนี้เรามีประวัติของนักเตะดาวรุ่งอย่างเจ็คกลีนมานำเสนอ เจ็คกลีนเกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 1995 อายุของเขานั้น 25 ปี เกิดที่เมืองเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษ อยู่ในสโมสรแอสตันวิลล่า เป็นนักเตะดาวรุ่งกัปตันทีมของทีมแอสตันวิลล่า พื้นฐานของครอบครัวของเขานั้น ชื่นชอบฟุตบอล ทีมสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าอย่างมาก แจ็คกลีนมีพี่น้องทั้งหมด 4 คน แจ็คกลีนเป็นพี่ชายคนโต ครอบครัวของแจ็คกลีนนั้นสนับสนุนให้เล่นกีฬาฟุตบอลอย่างมาก ทำให้แจ็คกลีนเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ 6 ขวบ มาดูเส้นทางลูกหนังของแจ็คกลีนเข้าวงการฟุตบอลได้ตอนไหน แจ็คกลีนเริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 6 ขวบ ได้รับโอกาสให้เข้าสู่บ้านอะคาเดมี่ของแอสตันวิลล่าตั้งแต่เด็ก และได้เริ่มเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกตอนอายุ 16 ปี ได้เป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่แพ้เชลซี 2-4 และต่อมา นักเตะดาวรุ่งอย่างแจ็คกลีนได้มีผลงานโดดเด่นอีกครั้งให้กับทีมเยาวชน ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ลูกหนังรุ่นอายุ 19 ปี ที่มีสโมสรใหญ่ๆมาลงแข่งกันสำหรับแฟนๆบอลท่านไหนสนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกบอลบาคาร่าสล็อตและเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่น ทางเราขอแนะนำเว็บ ufabet168 ufabet168 ศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศ การเงินมั่นคง ปลอดภัย ระบบฝากถอนออโต้ มีครบจบในเว็บเดียว ฝากถอนภายใน 1-3 นาที บริการเป็นกันเองอย่างมาก ถ้าชอบเล่นบอลต้อง ufabet168 เว็บเขาจ่ายราคาน้ำบอลที่ดีที่สุดในตอนนี้ แทงสเต็ปง่ายๆ 10 บาทก็แทงได้ เพียงแค่ 2 คู่เท่านั้น และก็เล่นได้แทงสูงสุดถึง 12 คู่ และใครที่ชื่นชอบเล่นคาสิโนไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมวยและก็หวย สนใจสอบถามหรือสมัครสมาชิกได้ง่ายๆ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และเรามาดูลีลาการเล่นฟุตบอลในสนามของแจ็คกี้ลีนนั้นจะสุดเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับแฟนบ้านดูบอลทั้งหลายที่ ชมหรือดูวิดีโอนี้อยู่ ถ้าทุกคนได้ดู ได้ฟัง ประวัติของแจ็คกี้ลีน ก็น่าจะตอบได้นะคะ คือเราจะให้ร่วมทายร่วมลุ้นกันว่าแจ็คกี้ลีนเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่สโมสรไหนณตอนนี้ร่วม ลุ้นหรือว่าคอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางแอดจะมาตอบนะคะ ว่าจะถูกหรือไม่ถูก และทางบ้านดูบอลก็ขอขอบคุณแฟนๆบ้านดูบอลทั้งหลายที่ร่วมรับชมรับฟัง กันมายาว ถึง 10 นาทีนี้ ทางเราก็ขอขอบคุณมากๆ และรอติดตามได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าว่าเราจะมานำเสนอประวัตินักฟุตบอลดาวรุ่งคนไหน เป็นคนต่อไป ติดตามข่าวสารได้ที่บ้านดูบอลนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า